โอ้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้วเมื่อย โอ้ย หมดได้ถือน้ำมานำ ห้อง ห้องน้ำ ไปทางใดละท่านนี่คือมีแต่หมองปีนเถอะ คือมีแต่หมองปีนเถอะท่านนี่ โอ้ย เรื่องมือล้างสีมากกลางเต็นท์ จุดพุ่น อ่าชมดาว จักหมองได้เป็นหมองได้ดอก บ่มีไก่พามาเบิ่ง ให้เพิ่นแนะนำว่าหมองนั้นหมองนี้ เดี๋ยวเอารถลงมาจอดทางล่างได้ สบายเลย โอ้ยมือล้างเสียเอารถลงมาดอกสัน บ่ได้บ่ได้ย่างลงมาเมื่อย ไอ้แห้งเดี๋ยวเมื่อตาม เมื่อนำทางที่เพิ่นลงมานี่ละ ทางรถทางหยังนี่ละ โอ้ร้อน